รถบ่ติดดอกพี่น้อง รถบ่ติด รถไม่ติดนะคะ ไปได้ กำลังขึ้นสะพานนะคะ เข้าตัว อันนี้เมือง จั่งค่อยเชื่อ คนใดบ่พอเชื่อก็อย่าไปเชื่อเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้เฮาจิตตก เลย เชื่อหลายก็บ่ดีเด้อคนเฮา เบิ่งไปหลายๆ คน สับปะรดภูแล หวาน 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 อยู่แถวอัน ปตท. เสาทางด่วนนะคะ ทางด่วน บ่แม่นคือเจ้าของนะ มันให้เอาคือเจ้าของนั่นแหละ มันดีที่สุดแล้วพี่น้อง เอาที่ได้นะเด้อ ไปเที่ยวเล่นนำกันพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ พ่อใหญ่พาไปธุระแป๊บหนึ่งก่อน ต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้ แวะได้ค่ะ ยายอ้วนว่าสิซื้อหยังน้อนี่ จดมาเลยลืม ไทยยูเนียน ไทยยูเนียน นะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้ คุย เอาแนวอื่นมันบ่ใช่แนวทางของเฮาเนาะ เฮาก็ต้องเอาแนวทางของเจ้าของเอง มาลงมา ซื้อผงนัวนะคะ ของหลายครับ ของหลาย พ่อใหญ่ฟ้าวเร่งโพด ว่าฟ้าวมาว่าซั่น ของหลายคักเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยาปรับผ้า เอ้ยนะ น้ำยาล้างจาน โอ้ยยังไม่ ก็ไปหาลบนั่นลบนี่ออกเฮ็ดให้เจ้าของยอดวิวหาย นาทีรับชมหายบัดเนี่ย สบู่เหลว ยายอ้วนจะหาสบู่เหลวก่อน แป้งยายอ้วนจะหมดนี่ โอ๊ย เอารถห้างมาตัวนี้ เอามันคือสั่นๆอยู่
เป็นคันใหม่บ่น่ะ
ฮะ
เป็นคันใหม่บ่
สบู่เหลว ยายอ้วนจะหาสบู่เหลวก่อน แป้งยายอ้วนจะหมดนี่ มาถึงนี่แล้วก็ต้องสู้เนาะ มาทางนี้ก็ต้องสู้นะคะ สู้ต่อไปไม่มีหยุด ติดไฟแดงอีกแล้ว คนเป็นมือใหม่ก็เลยบ่ฮู้เรื่องอีหยัง เขาว่าลบก็ลบ ก็เชื่อเขาหมดซุอย่าง ของแพรอท มีหลายสีพี่น้อง มีหลายสี มีหลาย ก่อนนะคะ เข้ามาในเมืองแล้ว ยายอ้วนอยู่อำเภอเมือง ตอนนี้เข้ามาในตัวเมืองแล้วนะคะ ไม่เสถียร ไม่เสถียร เน็ตไอ้นี่นี่ไม่ค่อยดีเลย สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มือเดียวเด้อจ้า นั่งในรถเด้อจ้า ไปได้เรื่อยๆ รถไม่ติด รถไม่ติดนะคะ มันจะช่วงกลางเว็นก็สิบ่ค่อย แล้วก็กำลังสิกลับเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ให้ผ่านกันทุกคนเด้อพี่น้อง อยู่สมุทรสาครจ้า อยู่สมุทรสาครนะจ๊ะ นะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะได้ คุย เฮาต้องเอาแบบชีวิตของเฮาเองนี่แหละมาลง เอารอบโต เข้าในเมืองแล้วนะคะ เข้าในเมืองแล้วนะคะ เลย เชื่อหลายก็บ่ดีเด้คนเฮา เบิ่งไปหลายๆคน แบนพ่อใหญ่วะ
กระทุ่มแบน
ทางออกกระทุ่มแบน นี่คุยกับหมู่ หมู่กัน หมู่อยู่บ้านแพ้ว สู้กันไป ได้นิดหน่อยก็เอา คิดว่า แต่ขอให้มันผ่านซะก่อน ก่อนสิได้กัน หาน้ำยาปรับผ้านุ่มก่อนนะคะ แฟบ แฟบยัง งานเราไม่มีวันหยุดนะคะ ขึ้นสะพานแล้วพี่น้อง สตรอเบอรี่นะคะ สับปะรดภูแล หวาน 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 ปี 68 นะคะ จบในปี 67 กันทุกคนนะคะ เฮงๆ ปังๆ 5 แพ็ค รถไม่ค่อยดี รถไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาหลายว่าซั่น มันขี้ตั๋วว่าซั่น <laughs> อยากเฮ็ดอีหยังเฮ็ดไปโลด เฮ็ดที่มัน อ้วนอยู่อำเภอเมือง สมุทรสาคร นี่ก็เขามาในเมือง มาเติมลม เพื่อนเนาะ ปฏิสัมพันธ์ มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะคะ ลงคลิปสม่ำเสมอ คลิปเกณฑ์เขา ผ่านเกณฑ์ไวๆ กันสุคน ยายอ้วนก็ให้กำลังใจหมู่พวก ให้กำลังใจเจ้าของนำแหละจ้า ขอ เข้าในเมืองแล้วนะคะ เข้าในเมืองแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ รวยๆ รวยๆ ด้วยกันนะคะ ปีนี้เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ ขอบคุณเลย นี่ก็ออกมาได้คราวเดียวก็ต้องไปเบิ่งงานอีกละ ต้องอยู่กับลูกน้องตลอด บางที่ก็สวย บางที่ก็ไม่ อยากไปหาวิว หาคลิปงามๆ ก็บ่มีคนพาไป พ่อใหญ่ก็บ่ว่าง วันที่ 10 เดือนหน้าก็ตรุษ